สวัสดีครับนักเรียน อ่าวันนี้เรากลับมาพบกันนะครับ ในวิชาเขียนแบบเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะ งานของเรานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เราจะเขียน รูปสี่เหลี่ยมนะครับในวงกลมนะ นะครับ เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมในวงกลมด้วยวงเวียนนะครับ โจทย์นี้เนี่ยนะครับครูก็ได้ส่งไปในกลุ่มไลน์แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้นักเรียนลองศึกษาดูนะครับอ่ะ ในขั้นแรกนะครับนะก็ดูก่อนนะครับว่าเนื้อหาของงานเราเป็นประมาณไหนนะครับนะเนื้องานเราบอกว่านะครับนะ มีกำเรากำหนดให้ว่าเรามีเจ้า วงกลมนะครับหนึ่งวง แล้วเราอยากจะสร้างรูปนะครับสี่เหลี่ยมนะครับอยู่ในวงกลมในลักษณะประมาณนี้นะครับ ว่าเราจะสร้างกันได้ยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันมีวิธีการสร้างอยู่หลายวิธีนะครับนะแต่วันนี้นะครับเราจะมาสร้างด้วย การใช้ การใช้เจ้าวงเวียนนะครับ เพราะเรากำลังฝึกเรื่องของการใช้วงเวียนอยู่เนาะอ่ะโอเคเขาบอกว่า นะครับเขาบอกว่า ให้เราสร้างวงเวียนขึ้นมาหนึ่งหนึ่งวงนะครับสร้างวงกลมนะไม่ใช่สร้างวงเวียนขอโทษทีนะครับนะนักเรียนมองเห็นเนาะนะครับนะสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับแบบนี้นะครับนะรัศมีนะครับอาอาจจะเป็น โอ เอ นะครับ โอ เอ โอ บี โอ ดี โอ ซี โอ ดี เนี่ยนะครับวงกลมเนี่ยมันจะรัศมีเท่ากันอยู่แล้วนะครับอ่าโอเคนะครับสมมุตินะครับผมก็กางวงเวียนนะครับตามนี้นะครับเห็นไหมนะครับผมกางวงเวียนนะครับตามรัศมีที่เขากำหนดมานะครับนะจริงๆแล้วนักเรียนกางรัศมีอะไรก็ได้นะนะครับนะอ่าผมกางให้ดูก่อนนะครับผมทำแบบนี้นะครับแล้วก็สร้างวงกลมแบบนี้ฟืบนะครับ เสร็จนะครับเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วนะครับนะ ถ้าเราสร้างวงกลมนี้ด้วยตัวเราเองนะครับเจ้ารัศมีเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะครับแขนของวงเวียนยังไม่เปลี่ยนนะครับนะเราก็ใช้รัศมีเดิมเนี่ยเจ้าแขนของวงเวียนตัวนี้นะครับนะตัวเดิมตัวนี้นะครับนะ สร้าง เส้นโค้งนะครับโดย ใช้เส้นผ่าศูนย์กลางที่มันมาสัมผัสกับเส้นรอบวงเนี่ยนะครับนะปึ๊บ สร้างเส้นโค้งแบบนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ สองแบบนี้นะครับนะ ทำให้ครบสี่มุมแบบนี้เลยเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่เสร็จแล้วนะครับลากเส้นเชื่อมระหว่างกัน แบบนี้นะครับลากเส้นเชื่อมระหว่างกันแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นลากเส้นจริงแบบนี้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสภายในวงกลมนะครับอ่ะเราลองมาทำกันเลยนะครับนะอ่ะเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนต้องทำใบงานลักษณะนี้ทำตามใบงานลักษณะนี้มาให้ครูนะครับนะแบบนี้เลยนะครับให้ครูหนึ่งแผ่นนะครับแต่การสาธิตของครูนั้นครูจะทำเพียงรูปเดียวนะครับนะอ่ะโอเคนะครับเริ่มนะครับครูจะใช้วงกลมใหญ่หน่อยนะครับนะอ่านะครับสร้างนะครับวงอ่าใช้รัศมีวงเวียนกว้างหน่อยนะครับนะแล้วก็จะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับหนึ่งวงโอเคนะครับผมสร้างเลยปึ๊บ หนึ่งวงแบบนี้นะครับมองเห็นไหมเอ่ย อ่าไปดูใกล้ๆนะครับนะ ปึ๊บนะครับ อ่า อ่า นะครับน่าจะได้แล้วนี่นะครับคือวงกลมของเรานะครับจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ตรงนี้นะครับนะ พอจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมลากเส้นนะครับ ผ่านนะครับ จริงๆแล้วนะครับนักเรียนควรจะลากเส้นลากเส้นเจ้าเส้นผ่าศูนย์กลางนี้ก่อนนะครับนะมันจะได้ง่ายนะครับแต่ไม่เป็นไรเรา ติดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็ลากแบบนี้ได้นะครับกรณีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูว่าครูไม่ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนเจ้ารัศมีวงเวียนจะทำยังไงนะครับก็คือใช้ตัวเดิมเลยนะครับ ลาก จุด นะครับจากเส้นตัด เส้นรอบวงนะครับสร้างเส้นโค้งขึ้นมาหนึ่งอันนะครับจริงๆแล้วนะครับเราสร้างมาด้านนี้ด้วยเลยนะครับเพราะว่ามันต้องวงรอบหนึ่งอยู่ละนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับไหนอ่ะแล้วก็เลื่อนมานะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับอ่ามาฝั่งนี้ด้วยเลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับนะอ่า อีกอันนึงนะครับ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็มาด้านนี้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับนักเรียนจะได้ <coughs> จุดตัดส่วนโค้งทั้งสี่จุดนะครับนะเพื่อมาเป็นอะไรครับ จุดอ้างอิงในการลากเส้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเราสามารถใช้เจ้าสี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับนะลากแบบนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ นักเรียนครับครูจะลากผ่านนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เส้นตรงกลางนะครับการเขียนแบบเนี่ยถ้าเส้นมันน้อยนะครับเส้นมันน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ งานของเราก็จะสะอาดขึ้นนะครับนะงานของเราก็จะสะอาดมากนะครับนะอ่ะดูนะครับนะ ปึ๊บนะ ปึ๊บปึ๊บ พอได้จุดพวกนี้นะครับเราสามารถใช้อุปกรณ์ของเรานะครับก็คือฉากปรับมุมกับ ไม้ทีสไลด์เนี่ยนะครับลากเชื่อมได้เลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า นักเรียนก็จะได้เลยครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสภายใน รูปวงกลมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นะครับยังไม่พอนะครับ แถมนะครับนะ คือนะครับครูอยากให้นักเรียนฝึกบอกระยะ ทุกครั้งนะครับ จากนี้ไปต้องฝึกนะครับนะอ่ะเดี๋ยวครูเหลาดินสอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีการนะครับคราวที่แล้วนะครับจำได้ไหม ให้เรานะครับสร้างเส้นร่างนะครับ สร้างเส้นร่างออกจากวัตถุที่เราต้องการบอกขนาดนะครับ คราวที่แล้วให้ใช้เซนหนึ่งดูแล้วว่ามันน้อยไปนะครับ คราวนี้ขอเป็นเซนครึ่ง นะครับ นะครับ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ เซนครึ่ง ครับมองเห็นเนาะนะครับ อ่า หนึ่งจุดห้า เซนแบบนี้ ลากมานะครับ ฟืบนักเรียนเห็นไหมครับ เส้นที่เป็นเส้นล่างที่เป็นพวกเส้นวงเวียนเส้นส่วนโค้งอะไรพวกนี้นะครับ ควรจะให้น้ำหนักที่มันเบานะครับ เบาเบาๆเลย แล้วค่อยมาทำไมครับ มาเน้นเจ้าตัวอะไรครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้ของเรานะครับนะ งานจะได้ดูสวยงามดูเด่นขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้รูปสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ เราก็จะมา กำหนดเส้นบอกระยะนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราบอกว่านะครับเราจะเอาออกมาสักประมาณเซนครึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็วัดเซนครึ่งออกมาแล้วนะครับ อ่ะโอเค พอได้เซนครึ่งนะครับ เราก็ลากเส้นล่างนะครับนะเบาๆนะครับนะ ทั้งหัวและท้ายนะครับ เบาๆแบบนี้นะครับนะเห็นไหมครับ นี่คือเส้นล่างเนาะเสร็จแล้วนะครับ เรารู้ใช่ไหมครับว่าเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยครูบอกผิดด้านแหละนะครับ มันต้องบอกข้างบนอ่ะไม่เป็นไรย้ายไปข้างบนก่อนนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็นะครับวัดขึ้นไปครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ปึ๊บนะโอเคนะครับ แบบนี้ เบาๆนะครับ ลากไปนะครับนะอ่าด้านข้างซ้ายเราก็ต้องบอกด้วยถูกไหมครับนะ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน วิธีการก็คือดูนะครับ เทคนิคนี้นักเรียนต้องใช้เยอะนะครับ ก็คือเราลากเส้นทะแยงมุมนะครับ จากวัตถุออกไปใช้มาตราส่วนอ่าโทษใช้องศา สี่สิบห้า องศาแบบนี้ แล้วเส้นล่างเนี่ยมันจะมาตัดที่จุดนี้นะครับ เราให้นักเรียนถ่ายระยะออกมาเลยนะครับ แบบนี้จำได้ไหมครับ การถ่ายระยะเราใช้กันมาเยอะแล้วนะครับนะ แล้วก็ลากเส้นล่างลงมานะครับ เส้นนี้ฟืบแบบนี้นะครับ เราก็มาให้ขอบเขต ปึ๊บแบบนี้ เห็นไหมครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะวันนี้นะครับครูจะไม่ทำลูกศรเอง ครูจะใช้เจ้านี่นะครับ นั่นคือเพจนะครับที่ครูโฆษณาไว้นะครับ ว่ามันเป็นตัวช่วยนะครับนะ เราจะใช้ตรงไหนกันล่ะนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับนะ วิธีการนะครับ ผมเอาหัวลูกศรนะครับ ไปทาบกับตำแหน่งนะครับ ที่ผมต้องการแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ผมทาบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โทษครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เขียนเข้าไปเลยครับแบบนี้ เห็นไหมครับ เราได้หัวลูกศรออกมาแล้วนะครับนะ สะดวกกว่านะครับ ที่เราใช้เจ้าฉากปรับมุมเป็นตัวทำนะครับนะ อ่า นะครับ เขียนไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับจำได้ไหมครับจำได้ไหมครับว่านะครับ สัญลักษณ์ลูกศรนี้นะครับ เป็นการบอกอ่าส่วนไหนของวัตถุครับ เป็นการบอกริมวัตถุนะครับ ริมวัตถุนะครับ ถึงริมวัตถุนะนะครับจำไว้นะครับนะ เดี๋ยวอพอเรียนลึกๆเข้าไปนะครับ เราจะต้องบอกวัตถุเนี่ยนะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับ มีริมถึงริม ริมถึงกลาง กลางถึงกลางอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะครับนะ คราวนี้ก็เสริมความหล่อความสวยมันนะครับ อ่าผมลากเส้นนะครับ เข้มตรงหัวมานิดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ลากเข้มเฉพาะหัวนะครับนะ แบบนี้โอเคนะครับอึ๊บเรียบร้อยนะครับนะ ตรงเส้น dimension line เนี่ยนะครับ เส้นระหว่างกลางเนี่ยนะครับ ก็เป็นเส้นเบากว่านะครับ เส้นเบากว่านะเสร็จแล้วนะครับนะ ผมก็จะใส่เส้นบรรทัดนะครับ เพื่อบอกขนาดนะครับ เส้นบรรทัดเพื่อบอกขนาด ตอนนี้การบอกขนาดของเราเนี่ยนะครับ ให้ใช้ลักษณะการบอกเขาเรียกว่าการบอกบนเส้น dimension line ไว้ก่อน ขนานกันไปก่อนนะครับอ่ะวัดได้เท่าไหร่บอกตามนั้นเลย เพราะเราไม่ได้สร้างจากขนาดที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ผมวัดได้ประมาณเอ่อสี่นะครับ ผมก็ใส่ไปเลยสี่เซนนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับนะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันเป็นจัตุรัสเนาะก็สี่นะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับนะนักเรียนต้องเขียนให้สวยกว่าครูนะนะครับนะอ่ะโอเค เสร็จแล้วทำไงครับ ถมดำให้กับลูกศรเราครับ งานสุดท้ายนะครับ เก็บรายละเอียดด้วยการถมดำนะครับ ปึ๊บ ถมดำสุดท้ายเพราะอะไรนะครับ เพราะว่างานมันจะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ เวลามี เอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือไปรูดมันอีกเนาะนะครับนะ อ่า เรียบร้อยละ อ่า ฝึกไว้นะครับ ฝึกไว้นะครับนะ ว่า เราทำกระบวนการแบบนี้นะครับนะ หัดใช้เครื่องมือนะครับนะ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมภายในวงกลมนะครับนะ ด้วยวิธีนี้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งาน ในการเขียนแบบของเราในอนาคตได้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ภายในวงกลมนะครับ ด้วยวงเวียนนะครับนะ หลักการตรวจก็คือก็จะดูพวกเส้นล่าง ดูหัวลูกศร ดูลายมือนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับนักเรียน ครูทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งรูปนะครับ แต่นักเรียนต้องทำเป็นอะไรครับ เป็นขั้นตอนกระบวนการแบบนี้เลยนะครับ ตามใบงานที่ครูให้นักเรียนไปนะครับนะ ตามแบบนี้นะครับนะ งานเก่าๆที่เรียนส่งมานะครับ นักเรียนทำได้ถูกต้องนะครับ และดีมากแล้วนะครับนะ เก่งมากเลยนะครับ ภูมิใจมากเลยนะครับนะ ก็อยากให้นักเรียนทำออกมาดีๆ เหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะนะครับ คิดว่า คลิปนี้นะครับนะ จะได้เอาไปใช้ฝึกฝีมือนะครับนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ